อ่างเก็บน้ำกุดเรือคำเกิดจากลำน้ำสงครามตั้งแต่ห้วยหนองหวายจนถึงห้วยกุดตาถึงลำน้ำสงครามตอนล่าง ชุมชนที่อาศัยอยู่รอบอ่างเก็บน้ำกุดเรือคำตำบลสามผงตำบลท่าบ่อสงครามเป็นชุมชนที่อาศัยอยู่รอบอ่างได้รับประโยชน์จากแหล่งน้ำแห่งนี้ด้านการเกษตรและประมง ในห้วงปีพุทธศักราช 2547 ถึงปีพุทธศักราช 2562 จำนวน 16 ปี เกิดน้ำท่วมรอบอ่าง 5-6 ครั้ง บ้านไทยสบาย บ้านแค บ้านท่าบ่อ บ้านนาเพียง เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบปัจจุบัน อ่างเก็บน้ำกุดเรือคำ ตื้นเขิน เก็บน้ำได้น้อย ระบบส่งน้ำและการกระจายน้ำไม่ครอบคลุมพื้นที่ ขาดระบบการบริหารจัดการน้ำ ประตูระบบเปิดปิดน้ำชำรุดทรุดโทรม และแนวเขตของอ่างไม่ชัดเจน เป็นปัจจัยเชิงสาเหตุที่กรมทรัพยากรน้ำและชุมชนต้องร่วมกันแก้ปัญหา ปัจจุบันเกษตรกรยังใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพื่อให้มีแรงกำลังสูบส่งน้ำเข้าที่นาได้ สภาพของอ่างเก็บน้ำตื้นเขิน เนินตะกอนโผล่กลางอ่างเก็บน้ำ ระบบนิเวศและพืชน้ำหายไป ปลาหลายชนิดลดน้อยลงไป ลำน้ำที่เป็นสาขาแม่น้ำสงครามไม่สามารถส่งน้ำมาลงอ่างได้ทำให้ขาดความสมดุลของน้ำเหล่านี้คือปัญหาหลักที่เกิดขึ้นเพื่อให้พื้นที่อ่างเก็บน้ำกลับมาชุ่มน้ำและเพื่อรักษาระบบนิเวศคืนความเป็นธรรมชาติและเพื่อตอบสนองความต้องการการใช้น้ำเพื่ออุปโภคและบริโภคเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ต่อไป วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาทบทวนแผนงานศักยภาพและความเหมาะสมการเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำกุดเรือคำเพื่อศึกษาสำรวจและออกแบบรายละเอียดการเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำเพื่อประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่โครงการสำรวจออกแบบเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำกุดเรือคำตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำการเพิ่มประสิทธิภาพโครงการแหล่งน้ำระบบส่งน้ำเดิมปรับปรุงประสิทธิภาพแหล่งน้ำการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนในแหล่งน้ำเดิมกำหนดให้กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการ ทีมที่ปรึกษาจากสถาบันทรัพยากรน้ำใต้ดินมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ทำการศึกษาสำรวจเพื่อออกแบบเพิ่มประสิทธิภาพปั้นขันเพิ่มน้ำต้นทุนในช่วงน้ำหลากการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์การวางระบบท่อน้ำถึงไร่ถึงนาและรักษาความสมดุลในระบบนิเวศคืนธรรมชาติให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง
สองก็คือแนวถนน
อืม
แล้วก็ทำปตลตรงนี้ รวมถึงระบบ
อืม
ปั๊มกระจายน้ำทางนี้
อืม มันเข้ากันบ่ปุ๋ยเนี่ย
ปีนี้เฮ็ดเที่เดียวครับหน้าปีกับหน้าปังปีบ้าน
หน้าปังอย่างเดียว หม้องนี้ท่วมบ่ได้เฮ็ดบ่ครับ
น้ำท่วมเบิดครับแถวนี้
ได้เฮ็ดตอนใดครับเฮ็ดนาปัง
เฮ็ดนี่เฮ็ดเดือนธันวามกรานะครับ
อ๋อปกติมันท่วมเนาะ
ทุกปี
ครับ
ท่วมตอนไหนตอนน้ำไอ้มีไอ้
การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบในพื้นที่อ่างเก็บน้ำกุดเรือคำเกิดประสิทธิภาพสูงสุดจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจการอุทิศพื้นที่เสียสละและการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่รอบอ่างร่วมกันออกแบบแสดงความคิดเห็นจากกลุ่มผู้ใช้น้ำในทุกมิติเพื่อให้เกิดผลสำฤทธิ์และพึ่งตนเองได้เมื่อทรัพยากรน้ำสมบูรณ์จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ดีขึ้นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือนสามารถสร้างอนาคตที่ดีให้กับลูกหลานสืบต่อไป